สวัสดีวันพุธที่ 10 กันยายน 2568 ตรงกับแรม 3 ค่ำเดือน 10 ตามฤกษ์ไทยนะครับ วันนี้เราถือว่ามีดิถีพิฆาต หากอยากจะใช้ฤกษ์ยาม พิจารณาตามช่วงจังหวะเวลา หรือสอบถามผู้รู้ แล้วค่อยนำไปใช้นะครับ ตามดวงจีนวันนี้ถือว่าเป็นวันธงชัยจีนครับ ความสำคัญประจำวันนี้เป็นวันป้องกันการทำให้ตัวเองไม่ได้อยู่ในโลกนี้ของโลกครับ พลังงานแห่งสี สีมงคล ส่งเสริมดวง สะสมไว้เพื่อฟื้นฟู และเรียกพลังดีๆ มาสู่ตัวเราตามสูตรของหมอมดปลดล็อกได้แก่ สีขาว สีทอง หรือสีน้ำตาล และก็สีชมพูครับ ส่วนสีที่ไม่มงคล สีที่ต้องระมัดระวัง อย่าเพิ่งนำมาใช้หรือนำมาใส่ได้แก่ สีส้ม แล้วก็สีเหลืองครับ สำหรับใครนะครับที่มีความจำเป็นอาจจะต้องใส่ยูนิฟอร์ม หรือชุดที่เป็นสีไม่มงคลในวันนั้น ข้อแนะนำง่ายๆครับ คุณก็นำสีที่เป็นมงคลในวันนั้น หรือการดื่มกินอาหารที่มีสิ่งที่เป็นสีมงคลประกอบอยู่ ก็จะช่วยทำให้คุณนั้นดึงดูดหรือเรียกพลังมงคลมาสู่ตัวคุณได้ครับ